สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
ครับผม
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริงกับรายการที่พูดถึงวิธีการที่ใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับโค้ชครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่เราจะพูดในรายการเรื่องการกู้ซื้อบ้าน
ครับ
วันนี้อีกสินทรัพย์หนึ่งที่ชิ้นใหญ่เหมือนกัน
ยอดฮิตเหรอ
แล้วเป็นความฝันด้วย
โอ้
รถครับ
ครับผม
ถ้าเกิดเราจะกู้จะซื้อรถหรือประเภทอื่นก็ได้นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อ่า
มันมีวิธีการในการวางแผนยังไงครับ
จริงๆแล้ววิธีการเนี่ยแหมอยากจะคุยเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆจังเลยไหวไหมน้อง
ครับ
<laughs> จะไหวใช่ไหมน้องนะครับ
เออเออเออ
คือเราเราข้ามเรื่องของ
ครับ
วัตถุประสงค์การใช้งานเรื่องของรูปลักษณ์อะไรต่างๆแล้วกันเพราะว่าอันนั้นก็เป็นเป็นความคิดเชิงปัจเจกเนาะ
ฮะ
แต่ว่าเรื่องนึงที่เราไม่ใส่ใจไม่ได้ก็คือเรื่องเงินเพราะว่าเวลาเรากู้ซื้อรถเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่ามันมีภาระที่ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันที่สำคัญที่สุดก็คือมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแค่ค่าผ่อนรถอย่างเดียว
อืม
สิ่งแรกที่เราควรจะประเมินตัวเองก่อนนะครับก็คือว่าตัวเราเนี่ยมีความพร้อมหรือเปล่าที่เราจะ มีรถสักคันหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเชิงเปรียบเทียบก่อนคือค่าใช้จ่ายเดินทางปัจจุบันบางคนแบบอุ้ยเดินทางหลายขั้นหลายตอนเอ๊ะถ้าเปลี่ยนเป็นรถน่าจะสะดวกกว่า
อยู่กรุงเทพ
อ่า
เรือก็แล้วมอเตอร์ไซค์ก็แล้ว
ครับผม
รถเมล์ก็แล้ว
หลายต่อเหลือเกิน
ยังไม่ถึงเลย
อ่าหลายต่อเหลือเกินแล้วใช่ใช่เราก็มานึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มีรถมันก็น่าจะสะดวกกว่าแต่ว่าบางทีเราอย่าลืมว่าเฮ้ยไอตัวความสะดวกขึ้นมามันก็แลกกับตัวค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะก้าวกระโดดมันก็ต้องดูกำลังเงินของเราให้ดีปัจจุบันก็กู้กันง่ายหน่อย
ซื้อรถดีกว่าง่ายดี ครับ
นะเรียกว่าดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มี
อืม
นะครับถ้าดาวน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีคนช่วยค้ำแหมมันก็เหมือนพาเพื่อนมาร่วมสนุกกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าดาวเยอะหน่อยอย่างเช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องมีคนค้ำแล้วก็เรื่องของการกู้เนี่ยปัจจุบันมันมีสองรูปแบบ
ครับ
นะครับรูปแบบแบบเดิมก็คือรูปแบบที่เราเราคุ้นๆกันก็คือกู้ซื้อรถอ่ะสมมติทำห้าปีหกสิบเดือน
อืม
เราก็จะได้งวดผ่อนต่อเดือนเท่าๆกันในแต่ละเดือนนะครับซึ่งก็เป็นเงินต้นบวกดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วแต่หลังๆเนี่ยนะครับบริษัทรถยนต์ก็เอื้อ
ฮะ
เรียกว่าช่วยทำให้คนมีรถได้ง่ายขึ้นนะทำเป็นระบบใหม่ระบบผ่อนที่เรียกว่าบอลลูน
ครับ บอลลูนแหมฟังชื่อแล้วมันลอยๆยังไงก็ไม่รู้นะ
นะฮะนะ ฐานมันจะแคบหน่อยแล้วมันจะไปบวมข้างบนนะความหมายคือสมมติว่าเรากู้ซื้อหกสิบเดือน
ครับ
อ่าห้าสิบเก้าเดือนแรกเนี่ยก็คือผ่อนเบาๆมันจะผ่อนต่ำมากจริงๆแต่ในงวดสุดท้ายงวดที่หกสิบเนี่ยก็คือมาก้อนเบ้อเร่อเลยอาจจะเป็นแสนสองแสนไปเลยในงวดเดียว
อืมอืม
นะครับซึ่ง ก็มีหลายคนเลือกแบบนี้เพราะว่าแม่มันเริ่มง่าย
สบายใจดี
อ่ามันเริ่มง่ายแล้วก็อีกนานนะต้องห้าปีเคนมันจะอะไรกันนักหนาล่ะแล้วทำไมเวลามันเร็วอย่างนี้ล่ะเหลืออีกสามเดือนแล้วอ่าอย่างนี้แต่ว่าเขาก็มีตัวช่วยก็คือว่าถึงเวลาตอนนั้นก็ถ้าเดือนที่หกสิบจ่ายไม่ไหวจริงๆก็สามารถเอาตรงนั้นเนี่ยไปรันทำเป็นการผ่อนยาวต่อได้อีก
อ๋อทำอีกรอบได้เหรอฮะ
อ่าพูดเหมือนดีนะแต่จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
อ่ ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเป็นรูปแบบการผ่อนที่มันมีอยู่ในปัจจุบัน
อ่ะอย่างสองแบบนี้วิธีการที่เหมาะสมกับเราแล้วกันก็อาจจะให้โค้ชฝากวิธีการคำนวณ
ครับ ครับ
รายได้ของเรากับสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาผ่อนแบบนี้ด้วยครับ
ครับ อืม ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่มันเป็นรายจ่ายคงที่อัตราการผ่อนอัตราเดียวเนี่ยมันง่ายกว่าแล้วมันตอบภาพได้ชัดเจนกว่าว่าเฮ้ยตัวเรามีความสามารถมีกำลังในการผ่อนจริงหรือเปล่า
ครับ
อ่าบางทีเนี่ยรถคันหนึ่งห้าหกแสนแล้วส่ง สามพัน อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเฮ้ยมันง่ายนะไอ้แบบบอลลูนเนี่ยแต่พอมันไปปลายเนี่ยมันไปใหญ่
อืม ครับ
คนเราจะชอบแอบมีความเชื่อกับตัวเองว่าตั้งห้าปีเดี๋ยวเราส่งนี่ สามพัน แล้วเราเก็บเองอีก ห้าพัน นะจากนั้นปลายปีแล้วเราก็รวมเงินก้อนไปเคลียร์เขาจบสวยๆ <laughs> มันมันของจริงมันจะจบไม่สวย
อย่าอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป
อย่ามั่นใจในตัวเองว่าเราจะคุมได้แบบนั้นจริงๆแล้วแบบแฟลตเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะเรารู้เลยว่าต่อเดือนมันจะประมาณเท่านี้แล้วเอาไอ้ตัวเลขนี้เนี่ยมาคำนวณรวมกับรายได้ของเรารายรับเรานะครับหักตัวเงินผ่อนแล้วอย่าลืมมันมีรายจ่ายอื่นๆที่ตามมาอีก
ครับ อืม
ค่าน้ำมัน
ครับ
ค่าทางด่วนค่าจอดรถถ้าเกิดเป็นรายปีเจอประกันเจอภาษีต่อทะเบียนถ้าเกิดว่ามีบ้านด้วยมีอย่างอื่นด้วยอยากให้ลองรวมๆกันดูซิ
อ่า อืม
ว่ามันเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับปกติเราจะบอกว่าเงินผ่อนหนี้เนี่ยไม่เกินสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเอาวะทั้งบ้านทั้งรถนะครับโค้ชหนุ่มให้อีกนิดนึงเป็นหกสิบห้าสิบ
อืม
หกสิบได้
ครับ
แต่ถ้าเกินจากนี้คือไม่ไหวแล้วนะ
โอ้
ไม่ไหวแล้วนะมันก็จะเหนื่อยเกินไปนะครับ
แล้วถ้าเป็นแบบบอลลูนล่ะครับ
ก็ต้องบอกว่าการผ่อนแบบบอลลูนไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าอยากให้เราวางแผนเก็บเงินให้ดีแล้วกันเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเลือกแบบนี้เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นทำให้เขาเคลื่อนได้อย่างเช่นมีรถมาทำมาหากินได้นะครับช่วงแรกเนี่ยอาจจะทำมาหากินยังไม่ยังไม่ถนัดยังไม่คล่องรายได้ยังไม่เยอะก็ยังสามารถหมุนไปได้
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เงินเดือนรายได้สูงขึ้นก็ต้องเก็บออมนะเพราะเราต้องไปเจอกันปลายทาง
อืม อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยแนวทางที่ไฟแนนซ์เขาให้เราทำเนี่ยพอถ้าผ่อนไม่ไหวหนึ่งแสนกว่าบาทนี่ใช่ไหมยืดไปอีกสองปีสินะครับกระจายไปอีกยี่สิบสี่งวดตรงนั้นก็จะเป็นดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
แพงขึ้นกว่าเดิมอีก
นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยรถยนต์เนี่ยเป็นดอกเบี้ยประเภทคงที่เขากระจายดอกเบี้ยไว้ในงวดทั้งหมดแล้ว
ครับ อืม
ถ้างวดสุดท้ายคุณไปขยับอีกสองปีก็ต้องใส่ดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
สรุปนิดนึงครับว่าวิธีการในการที่จะซื้อรถจะกู้มาต่างๆเนี่ยข้อระวังข้อควรแนะนำของโค้ชครับ
ก็อันดับแรกนะครับอยากให้เราประเมินตัวเองนิดนึงนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ชื่อว่ารถยนต์เนี่ยเราจะเอามันมาทำอะไรอันที่สองเนี่ยนะครับก็ลองดูว่าขนาดไหนมันเป็นขนาดที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าบางทีขนาดมันใหญ่เกินไปราคาแพงเกินไปเนี่ยก็จะสร้างภาระผ่อนที่สูงเหมือนกันแล้วก็อันที่สามนะครับก็อยากให้มองดูรวมๆครับอย่าดูแค่ค่าผ่อนอย่างเดียวนะครับเรามีค่าน้ำมันนะครับค่าจอดรถค่าทางด่วนซ่อมบำรุงเช็คระยะนะมีภาษีมีประกันนะครับอยากให้มองภาพแบบนี้แล้วถามตัวเองแบบจริงๆว่าเราไหวหรือเปล่าการมีรถคันนี้ช่วยให้เรามีประโยชน์ในชีวิตมากขึ้นอาจจะสะดวกมากขึ้นหารายได้มากขึ้นและเราไม่เดือดร้อนจริงไหมอันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณโค้ชมากครับมาให้คำแนะนำดีๆนะครับในการกู้ซื้อรถนะครับช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
ครับผม
สวัสดีครับกลับมาช่วงที่สองของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังสงสัยอยู่นะครับว่าบัตรประกันสังคมกับบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรและควรจะเลือกอันไหนนะฮะวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับบัตรประกันสังคมก่อนเลยนะครับอันนี้คือโครงการนะฮะที่จะช่วยเฉลี่ยเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ในอนาคตนะครับถ้าคุณเป็นสมาชิกแล้วแล้วก็นะฮะไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยนะคลอดบุตรทุกพลภาพเสียชีวิตอุบัติเหตุต่างๆอันนี้เขาจะช่วยเราจ่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นใช้บัตรประกันสังคมถ้าคุณทำงานอยู่แต่ถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระก็สามารถที่จะสมัครประกันสังคมได้เช่นกันนะฮะในมาตรา สี่สิบ นะครับสำหรับบัตรทองหรือว่าบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าเพียงแต่คุณมีบัตรประชาชนหมายเลขสิบสามหลักและเป็นคนไทยบัตรนี้ก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วนะครับแต่มีเงื่อนไขครับคุณห้ามได้รับสวัสดิการนะฮะจากโครงการอื่นๆของภาครัฐที่มาสนับสนุนคุณหรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณมีบัตรประกันสังคมอยู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะถือบัตรทองได้นะครับยกเว้นแต่ว่าคุณลาออกจากประกันสังคมมาถือบัตรทองนะครับข้อดีข้อเสียของแต่ละอันนะฮะต้องดูอย่างนี้ก่อนครับถ้าคุณทำงานมีเงินประจำอยู่แล้วนะเงินเดือนประจำอยู่แล้วนะครับแนะนำให้ใช้บัตรประกันสังคมไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ลาออกจากประกันสังคมแล้วไม่มีรายได้ประจำนะครับไม่ได้ส่งตัวเองในมาตรา สี่สิบ นะฮะไปถือบัตรทองเลยนะครับแต่บัตรทองมีเงื่อนไขนะครับก็คือเข้ารักษาได้ที่โรงพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนกับสปสชเท่านั้นนะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจครับกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เก้าโมงห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ